พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าเห็นบ่ถ้าเจ้าเจ้าเป็นพวกนักฟังเทศน์สิฮู้เลยเพิ่นว่าจังไดบุคคลใดตามดูจิต บุคคลนั้นจะพ้นจากบ่วงมาร บ่วงมารก็คือกิเลสตัณหาราคะที่เกิดจากจิตใจเฮาเกิดขึ้นตั้งอยู่คิดเรื่องลูกมาเรื่องผัวมาเรื่องเมียมาเรื่องกินนี่ภพชาติถ้าเฮ็ดสมาธิดูบัดนี้มันเป็นการดูจิตบัดนี้ตามดูจิตก็เฮ็ดจังไดบัดนี้เอาบุญดูดูย่ำมากเอาบุญบัด บกราเอาบุญบกรา ปุโต ปุโต เฮ็ดยังพ่อใหญ่ย่ำมากเอาบุญ บ่เครียดผู้ใดนี่เฮ็ดสมาธิตัว แม่ใหญ่กวยหลานให้เด้อ สิไปเอา ง่วงเขียนก่อนเออไปซะ กวยหลานเอาบุญก็เลิกบาดนี่ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธได้บุญคือกัน